ดินทางเข้ามานี่ขอให้พี่น้องได้โชคดีให้ได้หมานกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องนะครับ เอา เป็นจังไดบาดนี่เบิ้งนะครับ อีปูเอ้ยให้โชคให้หมานเด้อเนี่ยพ่อใหญ่นะครับผมหัวเกี่ยวตาทิพย์นะครับผู้ปกปักรักษาอยู่นี่นะครับให้พี่น้องได้ปูได้ปลาเนี่ยกินกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องนะครับ จะได้กับเบิ้งกันแย่งลูกหลานนะครับอย่าขายหน้าขายตากันปูของเฮา ไปพุทธอยู่หู้ไปบูอยู่ถ้ำวันใดก็แล้วแต่ให้ปลดปล่อยออกมาให้พี่น้อง ได้เมื่ออยากได้กินกันนะครับ เอาเบิ่งกันลุ้นกันพี่น้อง ไปได้น้อน้องหลาย หมูเขียวๆไล่แหไม่วนอยู่นั่นนะ บ้านแหไหวบ่ล่ะน้องชายลา เมื่อวานก็บ่ได้อยู่ไปเบิดมือว่าอายจัด ก็เลยสิไปสมาซอยอายกันแม่ก็สิไปดอกเพิ่นว่าเนี่ยเอาอาจารย์พงษ์จากอาสมาศนะครับระดับอาจารย์เพิ่นนะครับมือนี้บักตาสวดบ่ได้มาผู้พันจากอุทุมพรนะครับวัดติธุระนะครับ ผู้พันสมนะครับบ่ได้มานะครับเอาพี่น้อง เบิ่งกันมันมีบ่ป่าตามที่ข้อมูลเพิ่นแจ้งไว้บ่ นะครับ <laughs> เอา พนักงานห้ามตรวจสอบด้วยทางที่มันออกนะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ห้ามทำการใดๆนะครับผมสินำมังงี้นะครับบ่ให้ลากแหบ่ให้แก้แหนะครับ แก้ไปแล้วไปงุ้มอยู่ใต้ข้างกล้วยแท้มันก็ไม่หมองที่วาดลงนะครับห้ามเด็ดขาดพี่น้องนะครับ พอดีพอผู้ใหญ่เพิ่นออกมานี่อยู่ทั้งแต่ละโอ้ผมเป็นรังในหอมม่วงนะครับ เอา รอเบิ่งปลาเอาเดี๋ยวเอาขึ้นไปใจล่ะ ใจละปลาบึกนั่นขึ้นเด้อ <laughs> เอาพี่น้องนะครับ มันจะเป็นยังไงน้องจำนี่ราคานี่นะครับ ผมก็ได้มาจัดให้พี่น้องนะครับในราคา300 บาทนะพี่น้องเนาะ ตามจะพ้นละไปอีเบิกอ่ะ72 ตัวนะครับตามข้อมูลของพ่อผู้ใหญ่นะครับ มันเป็นอยู่ไส เอาไปเบิ้ง อีหยังดอกพญเขียวเกิดกองจองคือแมวหักแต่ว่าเนี่ยปลาบึกไงเด้อนั่น เท่าห่านมานหมานเด้ นั่นเอาขึ้นแล้วโอ้ยงาใหม่ด้วย <laughs> โอ้ยแต่เดี๋ยวไปให้กองจองคือแมวที่หักอยู่พี่น้อง <laughs> เนาะฮะโอ้นั่นเด้นั่นเด้ปลาบึกนั่นน่ะเอาพี่น้องเบิ้งน่ะปลาบึกย้ำพญเขียวนั่นเบิ่งงาไหมบ่แม่นตัวนั้น ใส่งามๆพี่น้องซ้ำนี่แหละขายง่ายๆเอาไว้หลายตัวพญเขียว นั่นเสียสีเขียวนั่นเขียวหน้าโพใหญ่นั่นบ่กำปลาบึกนี่นั่นนะครับ ปูด้านจันออกคุณ นั่นล่ะนั่นล่ะตัวปลาบึกนะครับ
ไม่ใช่รอยอยู่ปีกาย
แม่นนั่นล่ะนะครับผม เอาถึงแล้วเอานี่ปลาหนวด เอาแล้วปลาเนี่ยบึกไงนานว่าแล้ว เพิ่นว่าให้ผมได้เด้อพ่อคุณมาท่านว่า เอาให้ได้เด้อนั่น นี่ปลาหนวดจาก ขุนหารนะครับ จะไปเปิดดินมันเด้อล่ะ <laughs> ถึงแล้วสองแล้ว เอาผมสินั่งนับเบิ่งกันนี่ละ เอา ได้ละ ระวังเด้อพี่น้องปลาบึกเขาจะไปงุ้มมันเด้อนะครับ มันอันตรายปลาบึกพญนวดระวังเด้อนั่น มันมีไรเด้ <laughs> ปลาบึกตัวซ้ำนี่แหละยายนะครับโอ้ยยายของหลวงบ่ว่าสิบ่เอิ้นยายดอก <laughs> มันซ้ำนี่แหละครับสนอก <laughs> โอ้ ยังนั่นปลาหนวดแล้วดึงอยู่นั่น ปลาหนวดคือขี้ได้แต่ฝ่ามือใส่กับหูนะปลาบึกนั่นน่ะ เอามันสอดเกเรกันเลยนี่แม่สองข้างน่ะ <laughs> งัดปลาคอใหญ่ขึ้นมาลูกเขยใส่กกหูเปี้ย มึงไปหยังมันจึงกินเกียร์กู งัดปลาดุกขึ้นมาเอาไม่พอท่านหน่อย <laughs> เขาบอกไปเถ่าตกหูปลาดุก เท่าที่ผมเบิ่งอยู่นี่เห็นละสองตัวเด้อพี่น้องนะครับไอ้เบิกนะครับ เอาใส่งามซ้ำนี่ขายง่ายพี่น้อง คันได้ตัวใหญ่ตัว10 โล3 โลไปปาดเกี้ยโลขายอ้อมบ้านก็บ่ได้ขายนะครับ <laughs> แม่นบ่ปลาเขียว <laughs> เห็นเมียยางกันเกือบขาดก็บ่ได้ขายเด้คันตัวใหญ่แท้ๆเนาะ ซ้ำนี่โซโล2 โล 3 โลนี่ขายง่ายนะครับ บ้านผมดอกว่า ครับพี่น้องตามที่ผมแจ้งไว้ก็คือบ้าน หนองขามเด้อนะครับท่านใดมีจุดประสงค์ที่จะ เดินทางเข้าไปร่วมกิจกรรมบ้านหนองขามเอาถึงแล้วถอดเสียแดงนะถึงแล้วนะ เอาดึง <laughs> เอาจะเบิ้งบ้าน ปานว่าเราขึ้นแล้ววะ นั่นโอ้ปลากระโหใหญ่ตัวไหนแม่ไฟหาปลาบึกกระถือบ้านนี่ นะ นี่ละมันจังสมคนมานอนมันสันขาอยู่หนอง <laughs> ได้สองอะเด้อปลาหนวดนะ ราคานี่ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ปูนตัวนึง ตะเพียนตะเพียน เท่านั้นถืออีกแล้ว โตนแพ้ละวานี่ <laughs> เอา ครับให้พี่น้องในโชคดีมันกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอใหญ่ไปใหญ่ผู้ปกปักรักษาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็จงดลบันดาล ให้พี่น้องตลอดปลอดภัยให้ได้ปูได้ปลา ย้ายออกอันหารย้ายพานอันหายของที่ไหลจะมาไก่มาทุนเด้อนะครับให้ลูกหลาน ตอนกลับให้เดินทางสวัสดิภาพนะครับย้าย ของที่ไหลมาไก่มาทุนนะครับ พี่น้องของเฮาปีหน้าปีไหนเฮาก็อาศัยเม็ดเงินจากพี่จากน้องหมู่ บรรดาเซียนแหเซียนสะดุ้งนี่ละพอได้มาบูรณะซ่อมแซม ในส่วนที่มันสิชำรุดทรุดโทรมในปีต่อไปนะครับ
ขนาดฟังนี่อยู่ในอันไปยังนี่บ่ได้
ปลาหนวดเดี๋ยวจะตัวแล้ว
ปลาบึกคือมาอยู่ฟัง
เอาอีกแล้ว บุ้ยพี่น้องมึงเนี่ยนี่แม่เขานี่แม่ นั่นมึงเนี่ย กระหูเอาอีกแล้วโอ้โห โอ้ยยังแงกมาเบิ่ง โอ้ยเมื่อคืนเห็นหยังบัวอยู่ห้องบักม่วง กับแม่บ้านเพิ่นไปเห็นหยังบัวเห็นเจ้ากบม่วงขั้วอยู่นวมนวมอยู่อ่ะ เพิ่นนอนอยู่ห้องม่วงเนี่ยเมื่อคืนนี่ ผมก็ไม่สังเกตหรอกผมก็นอนอยู่นี่ล่ะ ผมบอกม่วงบัวเรียนเห็นหยังน้อสองตัวเลยสองตัวบาทเดียวพี่น้องมึงเนี่ย นั่นเห็นบ่ ผิดสังเกตป๋าหนวดนี่ผิดสังเกตเมื่อคืนนี่ มันกับมันกูมูพร้อม <laughs> โอ้ยพี่น้องดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องมาจังที่จะดีอกดีใจนะครับคันพี่น้องบ่ได้ก็ บ่ ดีใจปานใดนะครับคันบ่ได้สมมักสมปรารถนานะครับผู้จัดหนองในฐานะผู้บริหารงานก็บ่ดีใจนะครับเอานี่เอาอีกแล้วมาแต่เพี้ยนขึ้นอีกแล้ว อ๋อแต่เพี้ยนก็ใส่งามนี่พี่น้องนะครับ พอดีพอดี3 ตัวโลเนาะ3 ตัวโล4 ตัวโลประมาณนี้นะครับฟังนี่เด้ ฟังทางตะวันตกไปแน่นอน น้องไส้หลาผู้ขาเนี่ยยังสูงกว่าน้องเสียที่เกียว เต็มหมวกยังห้อยอยู่
เป็นน้ำผู้ใหญ่ลอยยับหมอง
ตาหวานเมียวสีก็แหจากเส้นวัน
ใหญ่น้ำตาปลา
แหเจียวหวาน อันเป็นวันแหได้โยนเสียดสนว่าหันสน
เปิดบ่ ฮ้อนว่าสิเฮ็ดจั่งใดเจ้าคือบ่พัดลมมานำ เอากับพัดลมหน่อยนี่ พัดลมห้อยคอแหม
พี่น้อง ถ้าเบิ่งลูกน้องผมสิว่านแหเด้อ <laughs> บ่อันผู้บดหลอดเทเลอร์นี่ไหม <laughs> สังเกตฟังพี่รวด โยนเสียกไปจังได อันว่าภาษานี่ก็ว่าโยนหมาดำมันก็ได้ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ยังกินหน่อยเตือนใจผู้สีแดงนะครับอีปูเอ้ยปานนี้มันปูกันเด้อนะครับ ไอ้ปูหูนาตาคนพี่น้องคนหน้ามือนี้นะครับ ใครหน้าใครตาบัน โขของเฮานะครับ ใส่อีกล่ะปลาหนวดเอาอีกแล้วบ่นั่นซากปลาหนวดไปอีกแล้วบึกนึงเห็นบ่นั่นเสื้อดำๆหมวกลายๆน่ะพี่น้องเห็นบ่นั่น บึกนะครับเอามาขึ้นอยู่จะว่างหนีจะไฟหนวด มันห้อยมาเดี๋ยวจะเมื่อคืนนี่บ่น้อเนาะ <laughs> พ่อใหญ่นี่โยนเสียกแล้วบ่เนี่ย ครับพี่น้องก็ตามที่ผมแจ้งไว้นะครับเฮาก็จะ ลงมาเด้อนะครับหมู่ฟังก็คือฟังพี่น้องนะครับ ผมไปเห็นที่บ้านฝากทงดอก <laughs> ลากแหมาลากแหมางุ้มอยู่ดอกขางแท้ แหนหนาเบิ่งห่อเถเร่อยู่ แล้วแม่นสูให้กูวันตายว่าท่านดอก <laughs> เอาพนักงาน กำลังจะลงไปโยนเสียกในขณะนี้ <laughs> เบิ่งแหกับหูพี่น้องไปงัดมาจากเงาบักม่วงไม่แหเพิ่นแหม่เขาจะเอาห่าง ผักใส่เทียนไว้ <laughs> เห็นบ่ เอา ห่างเบิ่ง
กลับกันเนาะ
เฮ็ดเป็นบ่หัดไว้ <laughs> นี่ว่านใส่บวกนี่ล่ะบ่มีดอกนกคุมนั่น ปลาบ่ได้อยู่หั่นน่ะ ปลาตะเพียนเขาก็นกปลาน่ะบ่ได้นกไอ้นกคุมตะเพียนดอกเขาโลด โอ้ยม่วนพี่น้องดีอกดีใจน้ำพี่น้องนี่นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่แหละพี่น้องจังว่า แฟนพันธุ์แท้ของพ่อขุนแสกแก้วนะครับทุกหนองทุกหม่องทุกบอน ไปเห็นไปพ้อกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ปีนี้ผมได้10 กว่าหนองพี่น้องนะครับ แต่บางหนองก็ล่ำดาบบางหนองก็ที่ลี่นะครับแต่หนองที่ลี่มันหน่อยนะครับ <laughs> เอาวัดไปเอาหลอดนี่วัดทั้งคนเจ้านี่ทั้งคางนี่ ด้านขวามือนี่ ทั้งหลังตาหวานนี่ไหม เอาขันออก เอา ขันเอาหลอดมันออกนี่ไปขายเอาหน้าเลยเอา <laughs> ถ้าบ้านนั่นละเห็นเลี้ยวไหมก็สิว่าไหม <laughs> โอ้นี่เด้อกุญแจรถขับแม่รถขันบ้านออก <laughs> เอาบอกมวนเด้อพี่น้องนะครับ อันทีมงานผมจักว่าจิเด็กตัวหรือว่าได้บุญว่านจังหวะ <laughs> โอ้ พอยังเขียวเอาอีกแล้ววะนั่น โอ้ยเนาะปันเพิ่นเนี่ยสองบึกเลยนั่นน่ะ
เกี่ยวได้ปลา
โห่ว่ะ โห่ก็โห่ท่าน ว่ะ สงสัย ป๋าหนวดก็พอยังเขียวสองคนนี่เมื่อคืนเห็นหนังนี่ มันหมานนี่เอาถามเนี่ย <laughs> พี่น้องมีการมีงานกับติดต่อเครื่องเสียงมิวตาหวานมิวสิกนะครับบ้านหนองเหล็กตำบลดินลาดนะครับพี่น้องราคาเป็นกันเองพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับ น้องนุ่งเคยใส่สอยบริการเพิ่นนี่แหละงานแรกเนาะตาหวานเนาะ ปีต่อไปกับห้องที่อาศัยเพิ่นนั่นล่ะ บ่ยากดอกผมสบายปานไปยะขุนนั่นเถอะเอาเมื่อคืนนี่ก็พากันกินหมูหน่อยตัวนี้ปลาหนวดเมาหมูนอนกองอีกแรกว่าหมูซะที่หมูขวดใหญ่นึงอ่ะ <laughs> ย่อยแห่ห้างว่า